อายุธบอกงี้ครับว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นที่บ้านเพื่อนผมครับ คืออย่างนี้ฮะ คุณอายุธเขาเล่าอย่างนี้ว่า คือ มันมีต้นก้ามปูนะฮะคือต้นก้ามปูอ่ะ อายุได้ประมาณ40ปี นะฮะแล้วมันขึ้นอยู่ที่หน้าบ้านของเพื่อนผมครับพี่เลียว นะฮะ แล้วคราวนี้ พ่อเพื่อนผม นะฮะพ่อเพื่อนของคุณอายุธเนี่ยเขาก็กลัวว่า ไอ้เจ้ากิ่งของต้นก้ามปูเนี่ยฮะ นะมันจะแตกออกมาแล้วก็มันจะล่วงนะฮะล่วงลงหลังคาบ้านนะเดี๋ยวมันก็จะพังกันซะ นะ ก็เลยจะไปจัดจ้างคนเข้ามาตัด ปรากฏว่าคนที่ตัดไม้เนี่ยเขาก็คิดในราคา 35,000 เพราะต้นมันใหญ่ นะครับ พ่อเขาเลยก็ยังไม่รับปากนะครับ อันนี้ต้องบอกก่อนนะพวกนี้เวลาเขาตัดต้นไม้เนี่ยเขาต้องขนทิ้งด้วย ก็ดูตามเหตุแต่ 35,000 แพงเนาะ อ่ะต่อมาฮะอายุธก็บอกว่า คืนนั้นฮะ คืนนั้น พ่อของเพื่อนผมเขาก็เข้านอน แล้วก็ฝันว่า ในฝันนะฮะบอกว่ามีผู้หญิงแต่งชุดไทยสวยเลยนะสวยเลยทีเดียวนะเดินมาหาพ่อผม ไม่ใช่ขอพ่อเพื่อนของคุณอายุธเดินมาหาพ่อเขา แล้วก็ขอว่า อย่าตัดต้นไม้เลย เพราะมันเป็นที่อาศัยของสัตว์อีกมากมาย ซึ่งพ่อก็บอกว่าคงไม่ได้เพราะไม่งั้นหากกิ่งไม้หล่นลงมาแล้วเกิดความเสียหาย บ้านนี้คงรับผิดชอบไม่ไหว จากนั้นพ่อเขาก็บอกต่อว่า งั้นจะเอางี้แล้วกันก็คือจะเลาะเอากิ่ง ที่ดูแล้วมันจำเป็นออกก็แล้วกัน อายุธเล่าต่อฮะบอกว่าหลังจากนั้นครับ หลังจากนั้นอีก2วัน หวยออกครับ พ่อเพื่อนผมคนนี้ถูกรางวัลเลขท้าย20ใบฮะ คุณผู้ฟัง20ใบตรงๆเลยนะครับพี่เลียว นะเขาบอกงี้ฮะ พ่อก็เลยจุดธูปบอกตรงต้นไม้ว่าจะเลาะเอาแต่กิ่งที่ดูแล้วอันตราย นะฮะ ตามที่สัญญากันไว้ จึงให้เพื่อนผมก็คือธนาเนี่ยนะฮะมาหาคนตัดต้นไม้ธนาก็เลยเอาเรื่องนี้มาปรึกษากับผม นะฮะก็ปรึกษากับอายุธก็เลยบอกว่างั้นไม่เป็นไรนะฮะงั้นเดี๋ยวอาสาตัดให้ในราคา 10,000 บาทนะฮะ ในราคา 10,000 บาทนะฮะพร้อมกับขนไปทิ้งครับ ก็ตกลงกับธนาไว้ว่าจะไปตัด ต้นไม้ให้เขาวันอาทิตย์ แต่ ปรากฏว่า หลังจากนั้นฮะ คือวันนี้คือวันที่คุยคือวันพุธ ปรากฏว่าวันเสาร์ธนาก็มาหาผมที่แผนก นะก็บอกว่า เฮ้ยขอเลื่อนตัดต้นไม้ก่อนนะ อายุธบอกว่าผมก็งงไงผมก็สงสัยเพราะว่าผมเองก็เตรียมเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะข้าวของ นะธนาก็บอกว่าเมื่อคืนนี้ ปรากฏว่าเมื่อคืนนี้มีคนเมานะแล้วก็ปีนต้นไม้ไปผูกคอตาย นะฮะผมก็ตกใจอายุธบอกผมก็ตกใจเลยนะครับ เฮ้ย มันปีนได้ยังไง ลำต้นก้ามปูต้นนั้นใหญ่มากฮะ ใหญ่มากๆแถมสูงอีกด้วย ผมก็เลยถามอีกครั้งว่าเฮ้ยบนต้นไม้เลยเหรอธนาก็บอกว่าใช่ ผมก็เลยถามว่า แล้วเขาปีนไปได้ยังไง ซึ่งธนาเองก็บอกเราก็แปลกใจเหมือนกันนะก็แปลกใจอยู่เหมือนกันเพราะว่าขนาดเจ้าหน้าที่นะฮะขนาดเจ้าหน้าที่ ที่ขึ้นไปเอาศพเนี่ยยังจะต้องใช้รถกระเช้าขึ้นไปเลยฮะคือมันสูงมาก นะฮะ หลังจากนั้นครับ คุณผู้ฟังครับ หลังจากนั้นในอาทิตย์ต่อมา ราวๆวันอังคารนะฮะอันนี้อายุธบอกว่าราวๆวันอังคารธนาก็มาบอกว่าเฮ้ยมันมีเรื่องราวแปลกๆคือว่า พ่อของธนาเนี่ยเขาเล่าให้ตัวธนาเขาฟังว่า ตอนที่พ่อเขาขับรถออกไปข้างนอกช่วงกลางคืนฮะ เหมือนกับว่ามีคนยืนอยู่บนต้นก้ามปูฮะ จากนั้น แกก็ลงมาดูฮะลงจากรถมาดูก็ไม่เห็นใคร จนกระทั่ง พ่อเขาจะเข้าบ้านมาช่วงประมาณ 4 ทุ่ม พ่อเขาก็บอกว่าตอนที่ขับรถจากถนนเนี่ย นะฮะแล้วก็กำลังจะ มาถึงตรงประตูบ้าน ไฟรถเนี่ยมันส่องขึ้นไปตรงง่ามกิ่งก้ามปูฮะ พ่อบอกว่าเห็นไอ้คนที่มันผูกคอตายเนี่ย มันนั่งอยู่ตรงง่าม ไม้ด้านบน ซึ่งธนาก็บอกว่า มันเป็นเรื่องที่น่าแปลกตรงที่ว่าพ่อเนี่ยเขาเล่าไปด้วยสีหน้าอันเรียบเฉย ไม่มีความตื่นกลัวเลยนะฮะธนาเขาก็เลยมาถามผมฮะหมายถึงว่าถามอายุธนะฮะธนาก็เลยถามอายุธว่าเฮ้ยแล้ววันพฤหัสเนี่ย พ่อเขาจะให้เข้าไปตัด ไหวเปล่าพอได้ยินเรื่องราวแบบนี้อายุธก็บอกว่า ดังนั้นบอกเฮ้ยได้อยู่ดังนั้นพฤหัสช่วงบ่าย อายุธก็บอกว่าก็จะเข้าไปที่บ้านธนา หลังจากนั้นวันพฤหัสเนี่ยพอเข้าไปเสร็จปุ๊บก็เริ่มปีนฮะ เริ่มปีนที่จะไปเลาะเอากิ่งตามที่พ่อของธนาชี้ฮะว่าอ้าวตัดเลาะกิ่งนี้กิ่งนี้ทิ้ง นะฮะตั้งแต่บ่าย แต่พี่เลียวครับมันไปเสร็จตอน 6 โมงเย็นฮะ ในที่สุด ทุกอย่างก็จบลงด้วยดี ผมก็เอาไม้ไปทิ้ง ต่อจากนั้นครับพี่ ผมก็กลับไปที่บ้านผม ในช่วงหัวค่ำ นะฮะหลังจากที่ถึงบ้านอะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ย กำลังจะอาบน้ำฮะ ปรากฏว่ามีคนมากดกริ่งที่หน้าบ้านของอายุธฮะ อายุธก็ ชะเง้อหน้าไปดูฮะอันนี้เป็นบ้านนะฮะไม่ใช่อพาร์ตเมนต์อะไรทั้งสิ้นนะเป็นบ้านของอายุธ อายุธบอกว่าผมก็ชะเง้อไปดูอ้าวมีคนมาหน้าบ้านก็เลย เรียกว่า นุ่งผ้านะฮะแล้วก็เปิดประตูออกไป กำลังจะเดินไปหน้าประตูก็ไม่เห็นใครแล้วฮะอ้าวเขาหายไปไหนก็เลยเดินออกไปเปิดที่ประตูข้างนอกประตูที่รั้ว ไม่มีคนฮะ พอไม่มีคนเสร็จปุ๊บอายุธก็กลับเข้าบ้านนะก็บอกว่าผมก็เลย เดินเข้าบ้าน นะฮะ ปรากฏว่าคราวนี้ฮะ เขาบอกไงว่าคราวนี้ พอหลังจากที่ผมทำธุระอะไรเรียบร้อยเสร็จปุ๊บก็นอนอยู่ที่เตียง นอนอยู่ที่เตียงหูก็ได้ยินว่าเฮ้ยเหมือนมีคนมาเคาะประตูเบาๆ อ่ะมีไหมฮะใครเคยเป็น นะเหมือนกับเฮ้ยมีเฮ้ยใครมาเคาะประตูแล้วเปิดไปแล้วไม่มีใคร นะฮะ มีคนมาเคาะประตูเบาๆนะแต่พอเปิดไปอายุธบอกว่าก็ไม่มีใครอีกแล้ว นะฮะ คราวนี้ฮะพอช่วงตอนนอนหลับ ตอนที่อายุธบอกว่าตอนที่ผมนอนหลับไปเนี่ยผมได้ยินฮะ ได้ยินเหมือนใครมาขยำถุงพลาสติก คือก็ คือขยำจนอายุต้องตื่นน่ะตื่นมาดู พอตื่นมาดูเสร็จปุ๊บเนี่ยเปิดไฟแล้วก็ไม่มีใคร นะฮะก็เลยลุกไปเข้าห้องน้ำ แล้วก็กลับมานอนใหม่ นะ พอกลับมานอนเสร็จปุ๊บปิดไฟนอน อายุบอกว่าผมนอนในท่านอนตะแคงนะครับ ผมนอนในท่านอนตะแคงแล้วก็หันหน้าไปที่หน้าต่างห้อง อายุธบอกว่าสิ่งที่ผมเจอฮะมันปรากฏตรงหน้านั่นก็คือเป็นผู้ชายคนหนึ่งครับคุณผู้ฟัง เป็นผู้ชายคนหนึ่งที่ห้อยคอต่องแต่งตรงระเบียงเลยครับ ผมถึงกับอึ้ง อึ้งเลยฮะ ลุกขึ้นมานั่งแล้วมองไปอีกครั้งหนึ่งอ้าว ไม่มีแล้วฮะ พอเห็นตรงนั้นเสร็จปุ๊บอายุธบอกว่าผมไปคิดถึงเรื่องของคนที่ผูกคอตายฮะ เรื่องของคนที่ผูกคอตายที่ต้นก้ามปูกับเรื่องราวที่อายุธนั้นไปตัดต้นไม้ใหญ่ก็คือตัดต้นก้ามปูตรงนั้นแหละ ผมก็เลยสวดมนต์ก่อนนอนอีกครั้งหนึ่งครับ อายุธบอกว่าผมเลยสวดมนต์ก่อนนอนอีกครั้ง พี่เรียวครับ พอผมสวดมนต์ปรากฏว่า ผมได้ยินเสียง จะสวดทำไม มึงจะสวดทำไม พูดอย่างนี้ฮะ ผมรู้ทันทีอายุธบอกว่าผมรู้ทันทีเลยว่าผมโดนแล้วครับพี่ อายุธบอกว่าผมรู้เลยว่าผมโดนแน่ๆผมจึงสวดแผ่เมตตาให้ แล้วคราวนี้ก็ลุกขึ้นไปเปิดไฟฮะ พอลุกไปเปิดไฟเสร็จปุ๊บอายุธบอกว่าคืนนั้นผมเปิดไฟนอนเลยฮะ จากนั้นวันรุ่งขึ้น อายุธบอกว่าจากนั้นวันรุ่งขึ้นเนี่ยผมก็เอาเรื่องนี้ ไปเล่าให้ธนาฟัง นะฮะธนาก็บอกโอ้โหขนาดนั้นเลยเหรอธนาก็เลยเล่าเรื่องที่พ่อเขาฝันนะฮะฝันต่อมานะฮะหมายถึงว่าหลังจากที่ตัดอะไรเรียบร้อยฮะธนาก็เล่าเรื่องที่พ่อเขาฝันให้เช่นกันบอกว่าผู้หญิงคนเดิมเลยฮะ ผู้หญิงคนเดิมนะฮะคนนั้นฮะ มาหาพ่ออีกแล้ว นะครับบอกว่าเขามาขอบคุณพ่อที่ทำตามสัญญา ส่วนอายุธบอกว่าส่วนผมก็ยังหลอนๆอยู่เลยครับพี่เลียว แต่ตอนนี้มันก็เงียบไปแล้วนะ ผมว่าจะไปขอขมาต้นไม้แล้วก็ทำบุญให้คนที่เขามาหาผมครับ ไม่รู้ว่าผมจะทำถูกหรือเปล่านะฮะอันนี้บอกเลยฮะว่าอายุธครับทำถูกแล้วฮะ คือ เอ๊ะจริงๆปกติเขาจะขอขมาก่อนใช่ไหมก่อนที่จะปีนหรือว่าอะไรก็ตามไม้ใหญ่อะนะฮะ คือ ไปขอขมาอีกสักรอบหนึ่งก็ไม่น่ามีปัญหาแต่ถ้าสมมุติว่าเป็นไปได้ลอง ผมก็ไม่อยากให้เสียเงินเรื่องเครื่องเส้นนะครับ แต่ว่ามีหน่อยก็ดีแล้วกันนะก็ดีฮะกันไว้ก่อนแล้วกันแล้วหลังจากนั้นก็ไปทำบุญนะครับนะส่งอันนี้ส่งผลบุญให้ถูกต้องแล้วฮะคิดถูกแล้วครับนะครับ สิ่งหนึ่งสิ่งใดที่พี่เรียผิดพลาดพลั้งไปต้องขออโหสิกรรมมาณที่นี้นะครับไม่ได้ตั้งใจหรือมีเจตนานะครับ